Could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม One Piece กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาดูตัวละครตู้เดือนของเดือนนี้นะครับอ่าในที่สุดก็ถึงคิวสักทีนะครับก็ก็จะได้รีวิวก็กลางเดือนต้องขออภัยทุกคนครับพอดีผมรอดีจาก iPod อยู่นะครับนะก็เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปของตัวนามิตัวนี้ก่อนนะครับอ่านามิตัวใหม่เนาะที่เป็นตู้เดือนนี้แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นของบรูคโซคิงนะครับผมได้มาแปดสิบทั้งสองตัวเลยนะครับไอพอดปัญหามาให้เนาะนะก็เดี๋ยวผมจะแยกเป็นสองคลิปก็แล้วกันนะสำหรับตัวตู้เดือนของเดือนนี้นะครับนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปผมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดู detail ของตัวละครนามิก่อนดีกว่านะครับว่าเขามีความสามารถอะไรในเกมบ้างและน่าสนใจแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านจากความสามารถ trait ของตัวละครนามิกันก่อนนะครับว่าเขาให้อะไรกับตัวนามิมาบ้างนะครับก็ trait ที่เขาให้มาตั้งแต่สี่ดาวจะมีทั้งหมดสี่ trait นะครับผมเริ่มโดย trait แรกเนี่ยเมื่อตัวละครนามินะครับผมทำการโจมตีศัตรูนะครับจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะช็อกเป็นเวลาสั้นนะครับแล้วก็ต่อไปเมื่อตัวของนามินะครับผมทำการกด skill ที่หนึ่งนะครับผมจะสร้างอ่า trait area ขึ้นมาระยะเวลาสิบวินาทีนะครับซึ่งถ้าเกิดตัวละครนามิหรือว่าตัวเพื่อนร่วมทีมของนามิเนี่ยเข้ามาอยู่ใน trait area ตรงนี้นะครับจะทำให้อ่าตัวละครนามิหรือเพื่อนนามิได้ buff เอช พี นะครับก็คือเลือดจะเด้งขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้แค่ตัวนามินะได้ทั้งตัวเพื่อนของนามิที่เข้ามาอยู่ในวงด้วยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะครับแล้วก็จะทำให้ลบล้างสถานะไฟแล้วก็ไฟท่วมได้นะครับอันนี้คือชัดเจนมากแล้วนะครับว่าตัวนามิเนี่ยทำมาออกแบบมาแก้ทางอาคาอินุโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันยังไม่มีตัวละครที่สามารถลบล้างไอตัวสถานะไอไฟท่วมได้นอกจากซาโบหมัดแดงตัวเดียวนะครับก็มีตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับต่อไปก็เมื่อตัวนามินะครับผมยืนอยู่ในอาณาอาณาเขตธงฝั่งตัวเองนะครับผมจะลด damage ที่ได้ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะลด damage จากสายหมัดเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านี่ก็เป็นพื้นฐานของสายโล่เนาะยังอยู่ใน trait สี่ดาวนะครับอันนี้ยังไม่ไปห้าดาวนะครับแล้วก็เมื่อตัวนามินะครับผมทำการ performing นะครับผมก็คือเป็นการโจมตีธรรมดานะครับใส่ศัตรูนะครับอ่าตัวนามิมันจะสามารถ stack พลังโจมตีได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็จะสามารถ stack ได้มากสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็ stack ไอพลังโจมตีตรงนี้ที่เรา stack มาได้เนี่ยมันจะ reset ก็ต่อเมื่อตัวละครนามิทำการใช้ skill ที่สองครับหรือว่าถูก เค โอ ไปนั่นเองนะครับผมอืม ประมาณนี้ฮะถ้าผมผมผมน่าจะอ่านไม่ผิดนะอ่ะต่อไปจะเป็น trait ที่สองนะครับ trait นี้จะได้มาหลังจากที่ตัวละครนามินะครับผมทำการปลด limit break ห้าดาวหนึ่งร้อยแปดสิบไปแล้วนะครับ อ่ะก็จะได้เพิ่มมาอีกสอง trait นะครับ trait แรกจะเป็นอ่าเมื่อฝั่งศัตรูนะครับผมติดสถานะช็อคนะครับโดยการที่นามิทำให้เขาติดช็อคนะครับผมมันจะลด cooldown skill ที่สองลงเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะ boost attack เพิ่มให้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินาทีไม่สามารถทับซ้อนได้นะครับ ไอ้ boost attack อะทับซ้อนไม่ได้นะแต่ว่าลด cooldown เนี่ยมันซ้อนได้เรื่อยๆนะครับอ่ะ ตามนี้เนาะแล้วก็เมื่อเลือดของนามิครับผมมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะ ลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โดยรวมแล้วก็เป็น trait ที่ดีเลยครับผมดีในระดับหนึ่งเลยครับ เรียกได้ว่าเราสามารถบิวเหรียญแบบไหนใช้ก็ได้ครับเพราะว่ามีลด cooldown มาให้ลด damage buff พลังโจมตี heal เลือดคือมีให้แทบจะทุกอย่างเลยครับ สุดยอดมากๆครับสำหรับนามิตัวนี้นะครับผม เออตัวใหม่ๆทำออกมาดีเว้ย <laughs> น่าสนใจแฮะต่อไปก็จะมาดูที่ skill ดีกว่าผมทีม boost ของนามิตัวนี้เป็นสายโล่แต่ทีม boost เป็น boost attack นะครับอ่ามันจะไม่ใช่ boost หัวใจเนาะ skill ที่หนึ่งครับผมจะเป็น Let's Go Suit นะครับอ่าท่านี้ก็จะมี damage อยู่แปด step นะครับก็อย่างที่เราอ่านจาก trait ไปมันจะมี trait area เป็นวงวงกลมๆขึ้นมานะครับไอ้เจ้าซูตัวนี้ก็จะออกมาทำ damage รอบๆวงที่เราสร้างขึ้นมานะครับผม ตลอดระยะเวลา step ที่หนึ่งถึง step ที่แปดนะครับจะมี damage base อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า damage นะครับแล้วก็จะมี โอกาสทำให้ศัตรูติดช็อคด้วยนะครับเวลาสามวินาทีติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม shock damage ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อย damage ต่อวินะครับ cooldown level เต็มตอน skill up เต็มเนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดวินาทีนะครับ ส่วน skill ที่สองครับผมก็จะเป็นการทำ damage รุนแรงนะครับผมหนึ่งครั้งนะครับผม base damage อยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบสองไม่ใช่ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า เจ็ดร้อยยี่สิบห้านะครับผมทำให้ศัตรูติดช็อคนะครับผมเป็นเวลาหกวินาทีติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมี damage จากการช็อคเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อย damage ต่อวินะครับลบ speed ศัตรูลงด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ เวลายี่สิบวินะครับ อ่าแล้วก็ damage step ที่สองก็จะเบาๆครับผมหนึ่งร้อยหก damage นะครับ อันนี้คือ base นะครับอ่า แล้วก็ skill level ตันนะครับผมจะ cooldown อยู่ที่สี่สิบเอ็ดวินาทีนะครับโดยรวมแล้วตัวนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าจะบิวเหรียญแบบไหนนะครับ skill เขาออกแบบมาได้ดีนะครับตัวนี้ เรื่อง boost ก็ถ้าทรัพยากรน้อยไม่ต้องรีบขึ้น boost หนึ่งมากก็ได้นะครับ มันไม่จำเป็นพวกสายหมัดที่จะต้องเอา cri damage อะไรแบบนี้เนาะนะครับผมส่วนเหรียญผมในคลิปนี้ผมก็ใช้แบบนี้นะครับก็คือเราไปเล่นขำๆเฉยๆนะครับ ตามนี้ฮะสำหรับความสามารถคร่าวๆของตัวนามินะครับเรื่องเหรียญถ้าผู้ชมตัดสินใจเลยนะครับว่าใช้แบบไหนนะเพราะว่าตัวนี้ออกแบบมาได้ดีอยู่แล้วไม่ต้องเอาเหรียญเอาอะไรมาแก้นะครับ ไปครับท่านเดี๋ยวเราลองไปเล่นในเกมกันดูดีกว่าครับว่าตัวของนามิมันจะเก่งแค่ไหนนะครับผม มาครับผมจะพูดติดไปเรียบร้อยนะครับตาแรกเราอยู่กันที่ด่านบาราติเอสเตทนะครับ คือบอกผู้ชมก่อนนะครับว่าถ้าคลิปนี้การพูดการจาผมมันแปลกๆยังไงก็ต้องขออภัยผู้ชมจริงนะเพราะผมเป็นร้อนในอยู่ผมยังไม่หายนะครับแต่ผมต้องมาทำคลิปก่อนนะเพราะว่าพรุ่งนี้มันวันอาทิตย์นะครับมันเป็นวันประจำที่ช่องผมควรจะลงคลิปนะครับ นะอย่างน้อยผมทิ้งช่องไปเป็นสัปดาห์ไงผมจะลงคลิปทุกวันอาทิตย์ตลอดนะครับทุกคนน่าจะเห็นนะครับ แต่บางสัปดาห์มันลงไม่ได้จริงๆเนาะเออ แต่ผมลงอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงถ้าเกิดผมทิ้งไปหลายสัปดาห์จริงๆครับคือผมไม่ว่างนะครับ คลิปบุ๊กที่ผมไม่แน่ใจผมจะทำต่อไหวหรือเปล่าถ้าทำไหวผมก็จะลองทำดูนะครับ ผมจะลงติดกันเลยนะผมกลัวทุกคนไม่มีคลิปดูกันอะ โคตรเจ็บเลย <laughs> ยัง ผมผมผมยังซ่ามากไม่ได้นะทุกคน อ่ะ โอ้ใช่ทีมมันมีลูฟี่สองปีด้วยเว้ยหลงมาจากไหนแต่ทีมผมแม่งซ่ากว่าดูดิมีลูฟี่สองดาว <laughs> อีหยังวะ อ่ะผมดึงธงแรกก่อนนะเจ้า ไอ้ต่อมันมาคอมเมนต์โพสของตัวเอง เอาว่าช่างมันแล้วกันนะ Facebook เด้งช่างมันแล้วกันผมลืมปิดขอโทษ ฮะ เฮ้ย stack ลมได้ด้วยเหรอ เช็ดเคมันไม่จำเป็นต้องตีโดนศัตรูก็ได้ครับการตีธรรมดาคือมันสามารถ stack stack ลมได้อ่า เฮ้ยผมเพิ่งรู้นี่พอเต็มร้อยแล้วเราก็ไป เฮกซอตโอ้ผมจะพูดได้ไหมเนี่ยแม่งเจ็บปากชิบหายเอานี่ไงมาแล้วเนี่ย นี่นี่อุ้ยเจ็บชิบหายปากกู <laughs> กูขอโทษ ผมซ่าไม่ได้จริงเหรอทุกคน แต่ว่าแตกมาแล้วหนึ่งครับอ่ะอย่างที่รู้กันครับเมื่อกี้ผมทำให้ดูแล้วนะมันสามารถ stack ลมได้ด้วยเว้ยผมนึกว่ามันจะต้องตีศัตรูอย่างเดียวนะครับ ผมอ่านไม่เข้าใจหรือเปล่าวะเนี่ยแย่ละ ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปฮิวให้เซอร์คิง คือมัน buff พลังโจมตีของท่าไม้ตายทั้งท่าหนึ่งท่าสองมันจะคล้ายๆกับของแฟรงกี้โชกุนนะครับอันนี้แต่ว่าแฟรงกี้โชกุนมันต้องตีโดนฮีโร่หรือว่าฮีโร่ทุยมันต้องตีโดนคนในเกมนะครับ เนี่ยคือลมก็ได้เว้ย นี่อุ้ยตายเลย อ่าพลังแห่งเลเวลครับมันก็ประมาณนี้เวอร์ๆหน่อย แต่ว่าอย่าลืมว่าทุกคนอย่าลืมว่าพลังโจมตีนี่ตายแล้วคือพลังโจมตีที่เรา stack มาทั้งสอง skill นะมันจะหายไปก็ต่อเมื่อเราต้องกดท่าสองหรือ ตายนะครับแสดงว่าเรากดท่าหนึ่งเนี่ยไอ้พลังโจมตีตรงนี้มันก็จะไม่หายนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะ นี่ ตายไปดิว่าแต่ว่านี่มันดึงดงทันเนี่ย โดนไปดิครับ นี่ นี่แน่ แล้วก็ stack ลมไป ทำอะไรอะ ทำอะไรเพื่อนแล้วตัวตีระยะไกลด้วยนะดูดิ โอ้สุดยอดครับคนนี้โคตรเก่งเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยพลังโจมตีผมร้อยใช่ไหม stack มาแล้วผมจะกดท่าหนึ่งให้ดูนะครับ ไหมครับไอ้ buff พลังโจมตีมันไม่หายไปนะเออเห็นปะนี่ตายไปดิ เราฮิวได้เพื่อนอยู่ในวงไว้เราฮิวได้ โอ้ยผมโดนแล้วเนี่ย ตีตี สุดช็อตมัน อ่าพลังโจมตีร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่หายจะหายก็ต่อเมื่อเรา burst ด้วยท่าสองนะครับมันถึงจะหายนะ นี่เนี่ยเรียบร้อย โอ้อยากโปรเฮกซอกอ่ะแต่ว่าเจ็บปากสุดๆเลยอ่ะ นี่เรียบร้อยแห้งแห้ง โอ้คลิปนี้ผมซ่าไม่ได้จริงก่อน แม่งไอ้คนเป็นร้อนในมันซ่าไม่ได้จริงๆนะ นี่แน่นี่แน่ นี่ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เอออย่างนี้ก็ได้ เฮ้ยอย่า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 นะอย่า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 ไม่ได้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 จริงไม่ได้จริงนี่ไม่ได้จริง <laughs> เรียบร้อยครับผมตาแรกก็ easy เลยครับ อุ้ยใช้ได้นะ skill อ่ะคือผมเพิ่งรู้นะว่ามัน stack กับไอ้นี่ได้ด้วยอ่ะอุ้ย stack ลมได้โคตรดีเลยเว้ย โอเคครับตาที่สองเราอยู่กันที่ด่านเดโรซาสเตทนะครับ อันนี้ผมจะเจอตัวอะไรอีกบ้าง อืมโอเคครับเออผมลืมบอกนะว่าตามเมื่อกี้เราไม่ได้เจอบอทเลยด้วยนะครับ เจอแต่คนไหมไม่มีชื่อบอทเนี่ยสลับตัวโชว์ด้วยเป็นไง ผมเสียดายคลิปอันนั้นผมมากเลยไอคลิปที่ผมเปิดกาชา Genshin Impact อะ ไฟไฟเสียงมันไม่มีนะครับแล้วพอมาตัดมันมีปัญหาหลายอย่างครับผมเลยไม่ได้ลงนะครับ sorry นะครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมรอตัวที่ผมอวยมาเดี๋ยวผมลองลูกแก้วไปเปิดอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ แต่ <coughs> ผมจะเช็คดีๆแล้วกัน ยังไงผมจะพยายามไม่ให้ไฟล์ภาพมันเสียนะครับผมจะได้ไปแบบไปพากเสียงเอาทีหลังได้เนาะเออ คลิปนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าคลิป ที่ผมพากอยู่เนี่ยมันมันไฟล์เสียหรือเปล่านะ มีปัญหาตลอด เดี๋ยวเอาผมลืมว่าผมจะแตกลมได้นี่หว่าผมไม่ใส่โล่ด้วยนี่หว่าผมลืมผมต้องไปกันตรงที่บ้านนี่ ใครอ๋อเขาก็มีเหมือนกัน เรา stack ลมแล้วเราจะไป burst นะครับ เอาได้ last shot วะ สวยครับสวย บุ๊กไปไหนบุ๊กไปไหนเดี๋ยวให้เขาดึงมาก่อนก็ได้ โอเค ผมจะได้ burst เฮ้ย เอาเปล่า ผมก็เดินชิวเกินอุ้ยแต่ว่าคุณนายนี่ใช้ได้เลยเนี่ยนาย buff เลือดมาเยอะสินะ เฮ้ยโอ้โหผมลงไม่พ้นเวละ โอ้โหอย่างแรงอย่างแรง เฮ้ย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  ตายตายตาย เกือบตาย แตกลมก่อน ฮิวกันครับ โอเค ตีตีตีโหพวกเวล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 เยอะเวลเวลเยอะเวล เวลบางเยอะกูตีไม่เข้าเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นะครับอย่างน้อยเรายังไม่ซับได้ เราปั๊มพลังโจมตีถึงหนึ่งร้อยเราก็สามารถฆ่าได้ โอเค นั่นแหละ นี่แหละนี่แหละอุ้ยโดนโดน ก็เจ็บอะ ปั๊มพลังโจมตีไปก่อน Perfect Dodge ได้ครับ เฮ้ยเขา Perfect Dodge ได้เหมือนกันเฮ้ยเขาปาดผมตายเนี่ย นี่ฮิว ฮิวแล้วช็อตแล้วตีแล้วตีปั๊ม ปั๊มตายตายเล่นโกแบบปั๊มหน่อยไหมเล่นโกแบบปั๊มตีตี นี่แน่นี่แน่เอาตายตายโคตรฟรีอ้าวลุงว่าไงครับ ไม่ออกทีนะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่จะออกถามถามจริงๆถามแบบจากใจเลยไม่จะออกฮะ ไม่จะออกโอ้ยไม่มี damage ที่เอ้ย ใครเขาอัพตาดีวะอ๋อเพื่อนเรา <laughs> โอ้ยเจ็บปากเว้ยซ่าไม่ได้ เอ้ยเฮ้ยโดนมั้ยเนี่ย แล้วผมกดสวนเลยไง นี่ไงแล้วแล้วแล้วผมสวนไง มาดิเฮ้ยมี damage แล้ว มาดิมาดิ เฮ้ยพลังโจมตีเราร้อยเปิดนะลุง เฮ้ย ตีโอ้โหเข้าทีละหนึ่ง แล้วก็ซ้ำโอ้โหมันล้มก่อน อุ้ยใครใครโอ้โหผมโดน Dimension Slash ของไอ้นี่ว่ะ คาเวนดิช มัน dash จากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นอะตีช่วยตีช่วย ช่วย นี่ไงช่วยรัดไงเพื่อน <laughs> ช่วยรัดช่วยรัด เฮ้ยสวย อ่าเรียบร้อยตายแล้วผมโดนรัดว่ะโดนรัดคืน อยู่วงไว้อยู่วงไว้เรามี buff เพื่อนเรามี heal เรามีฮีน ตีเข้าไป ผมดู map แบบนะข้างหลังน่าจะไหวครับโอ้ยขวาไม่ได้เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย โอ้เจ็บ อืม เฮ้ยขอก่อนแพ้สักหน่อย ก่อนแพ้เอาไม่ได้เลย <laughs> ขาไก่ไปตายเลยกู <laughs> โอ้ตายแล้ว โอเคครับมาตาสุดท้ายวนกลับมาอยู่กันที่ด่านบาลาติเอนะครับ เอไม่เจอบอทอีกแล้วเว้ย บีดีอ๋อนี่มันจินเบตัวใหม่ใช่ไหม มีน้องคอมเมนต์ยายผมรีวิวตัวนี้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอดีนี้มันมีหรือเปล่านะ สีแดงซะด้วยนามิบอกยิ้มเลยชอบ แต่ตัวนามินี่ข้อดีก็เรื่องการ damage ครับผมเยอะมากๆแปดสิบ <coughs> ถ้าเป็นสายมันมาตีแล้วนะเราจะการประมาณแปดสิบนะครับ พลังโจมตีก็ไม่ได้ด้อยนะครับมี boost ให้ skill เนี่ยร้อยเปอร์แถม boost ให้การโจมตีธรรมดาหรือว่า boost ให้ทุกๆอย่างที่เราทำ damage ได้ตั้งสามสิบเนี่ย เยอะนะครับ การทงก็โหดโหดระยะตีก็ได้เปรียบนะครับ สุดยอด stack ลมได้ด้วยน่ากลัวจัดๆเลย อ้าว อ๋อขอบคุณมากเลยเพื่อนขอบคุณจริงๆผมปั๊มผมปั๊มแล้วกัน ตีแล้วมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้านิดนึงด้วยนี่ใช่ไหม หรืออยู่ที่เดิมวะ นิดนึงนิดนึงมันเคลื่อนท่าเคลื่อนท่าทุยเคลื่อนที่ไปข้างหน้านิดนึง <coughs> เดี๋ยว เฮ้ย โอเค เฮ้ยผมล้มแล้วผมมี damage ไง แล้วช็อตไง ตายนะครับไอโครงกระดูกตายนะครับเตือนเตือนเตือนดีนะครับน้องตายนะครับ เฮ้ยมันจะปาดไม่โดนโทษทีตีตี นี่แน่เรียบร้อยดึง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 ทง โอเคเรามีการ damage อยู่เมื่อกี้สามสิบใช่ไหมเราได้เราได้ธงละ ผมจะยืนให้ลงเลยที่ปากโง่ดูที่ปากเขาไหม ไม่เข้า การ damage แปดสิบครับน้องโทษที เอ้ยไม่เข้าไม่เข้าครับไม่เข้าไม่เข้าผมมี heal ด้วยอ่ะเออ แต่ถ้าตีธรรมดามันแอบแพ้เลยอยู่นะคนดอสเก่งๆนี่ จี จี นะครับ เฮ้ยเชิงเชิงเอาหนากว่านี่นี่ ตีตายเรียบร้อย ตามสูตรตามสูตร เราไงโนเนียเลยอ่ะผมไปฮิวได้ไหมเนี่ยไปฮีนไปฮีนอ๋อเป็นจินเบ เอาไม่โดน ขอโทษเพื่อนเดี๋ยวปั๊มพลังโจมตีให้เอ้ยชิบหายละ ขอโทษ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 ไอ้โยนเกมละ <laughs> โยนเกมอีกแล้ว เว้ยเด้ย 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 เออ มาดิ มาดิ เฮ้ยอารมณ์ได้ perfect dodge คำนวณระยะทางแรงลม โดนไหมเนี่ยโอ้ยโดนสับสนดึงก่อนดึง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  เอามันเข้ามาอยู่ในนี้ เฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยว่ะมันมีถาดผลไม้ ทงที่บ้านก็มีคนดึงอีกอะไรวะเนี่ยวุ่นวายแท้ เฮ้ยผมจะโดนอาถรรพ์สายโลกอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย นี่ คือผมจะโดนอาถรรพ์สายโลกอย่างนี้ไม่ได้ สายหากันทั้งหมดเออเอาดีวะ เออผมว่า sup ต้องใส่ sup sup ต้องเป็น sup defense แล้วทางนี้ แก้จุดด้อยตรงเรื่องเติมเติมธงเลยแหละถ้าเราเติมธงได้ไวก็ มันจะไปเติมไฟได้ดีกว่า ตัวนี้ตัวนี้เข้าไฟเก่งครับ งั้นต้องเอา sup ตรงนั้นมาแก้ผมว่า นึกว่าต้องไม่ต้องใส่อะไรแก้แล้วเนี่ย เฮ้ยมันจะชิวไปแล้วนะ อืมตายไป ดึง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 โอ้ก็เกินไปไหมก็เกินไปไหม โอเวกดอนได้เว้ยโทษทีโทษทีผ่ากลางหัวไปดิเฮ้ยผมกันสุดๆแล้วถ้าผมจะโดนอาถรรพ์ defense ยิงเนี่ย เฮ้ย อย่านะข้างล่างอ่ะ ขอละโจวีสุดท้ายอีก เฮ้ย ผมโดนอาถรรพ์ defense อย่างเงี้ยทุกคน เฮ้ยแล้วแม่งตาสุดท้ายนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมโดนอาถรรพ์ defense ยิงดิตาแรกผมชนะตาสองอาถรรพ์แพ้เฉยเลย อะไรวะ นะก็ประมาณนี้สำหรับตัวละครนามินะครับ <coughs> ได้ดูสักสามตาพอนะจะได้ไม่คลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ จากจากตรงนี้เนี่ยผมว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นแรงจริงๆตัวนี้มันเล่นได้แล้วครับมันเก่งเลยแหละเข้าขั้นเก่งครับน่าจะติด meta สักพักเลยตัวนี้ แต่ว่าผมเห็นข้อเสียนะครับตัวนี้ถ้าไม่ได้เติมไฟเนี่ยแย่ครับยืนสู้หนึ่งหนึ่งนี่ ผมว่ามันใช้ประโยชน์ skill ไม่คุ้มอ่ะผมว่าให้ทุกคนหา sup ที่เป็น sup defense มาดีกว่าไอตัว sup defense มันจะเพิ่ม ให้เราเติมเกจธงได้ไวพอเราเติมเกจธงได้ไวเนี่ยมันจะเข้า fight ต่อเนื่องได้นะครับตรงนั้นน่าจะช่วยได้นะครับส่วนเหรียญเนี่ยอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับจริงๆเพราะว่า ตัว trade กับ skill เนี่ย เขาออกแบบมาดีอยู่แล้วนะครับแทบจะไม่ต้องใส่อะไรแก้แล้วทุกคนแบบหาเหรียญโง่ๆมาใส่ก็ได้นะจริงๆแต่ถ้าอยากได้ damage เพิ่มผมแนะนำเป็นเหรียญลูฟี่นะครับตัวนี้ อ่ะมันจะช่วยให้ skill เนี่ยแรงขึ้นตีธรรมดาก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับแต่ตีธรรมดาเนี่ยแพ้เลลี่อย่างที่บอกมันดูแบบหนืดหนืด slow slow นิดนึงลุงเลลี่น่าจะจับทางกันได้นะครับ ก็มานี้ครับสำหรับตัวละครนามินะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปของโซคิงนะครับก็รอติดตามได้นะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ